หญิงสาวผีขนุน แป้งเป็นคนรุ่นใหม่ที่เลือกเป็นนายของตนเอง แทนที่จะทำงานประจำ เธอเริ่มต้นด้วยการทำสวนขนุน เพราะเป็นผลไม้ที่เธอชอบกิน และมีแผนจะขยายธุรกิจให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นในอนาคต แป้งรักในงานของเธอเป็นอย่างมาก ในทุกๆวัน แป้งจะออกไปตรวจตราดูแลความเรียบร้อย ด้วยตัวของเธอเอง มีอยู่วันหนึ่ง แป้งได้ปีนขึ้นไปบนต้นขนุน เพื่อไปดูแมลงที่มาทำลายต้นขนุน แต่แป้งก็โชคร้ายพลัดตกจากต้นขนุนทำให้เธอเสียชีวิตในทันที หลังจากนั้นในเวลากลางคืน มักจะมีคนพบเห็นหญิงสาวที่สวนขนุนอยู่เป็นประจำ ว่ากันว่านั่นคือแป้งที่ยังคงวนเวียน และคอยดูแลสวนของเธอไม่จากไปไหน ฟ้าเด็กสาวผู้ร่าเริง เธอได้รับตุ๊กตาหมีสีชมพูในวันเกิด จากพ่อและแม่ที่กลับมาจากทำงานในต่างแดน แม่บอกกับฟ้าว่า กลับมาคราวหน้าแม่จะซื้อชุดสวยๆมาฝาก และจะไม่จากฟ้าไปไหนอีก ฟ้ารอคอยแม่กลับมาอย่างใจจดใจจ่อ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีข่าวว่า ประเทศที่พ่อกับแม่ไปทำงานเกิดสงคราม ไม่มีใครติดต่อพ่อกับแม่ได้เลย ตั้งแต่นั้นมา ฟ้าก็เก็บตัวไม่พูดคุยกับใคร นอกจากตุ๊กตาที่เป็นตัวแทนของพ่อและแม่ของเธอ